การฟังพระธรรมเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีให้เข้าใจยิ่งขึ้นในความไม่ใช่ตัวตนในความเป็นอนัตตาของธรรมะมิฉะนั้นการฟังของเราเนี่ยค่ะไม่มีประโยชน์เลย ฟังแล้วชาติหน้าลืมหมด ถ้าไม่รู้ว่าฟังเพื่อเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังมีในขณะนี้ให้เข้าใจขึ้นความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยนี่ค่ะจะทำให้ถึงกาละที่สติสัมปชัญญะเกิดเข้าใจสิ่งที่กำลังได้ยินได้ฟังซึ่งซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะขณะนั้นก็จะเป็นสติปัฏฐานเป็นทางที่จะทำให้ประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นการฟังในขณะนี้เองนะคะไม่สูญหายเลย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ได้ฟังพระธรรมนะคะก็ให้ทราบว่าเป็นอนัตตา ให้รู้จักสิ่งที่กำลังปรากฏนี้ละเอียดขึ้นถูกต้องขึ้นนะคะว่าแม้กุศลหรืออกุศลก็ไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นจะมานั่งคิดว่าเราฟังธรรมะแล้วอกุศลจิตเรายังเกิดอีกก็คือความเป็นเราแต่ถ้าฟังด้วยความเข้าใจจริงๆนะคะคือฟังตั้งแต่ต้นว่าเป็นอนัตตาแล้วก็รู้จริงๆทุกลำดับจิตที่เกิดว่าเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราจะต้องมาคิดว่าเป็นเราแล้วก็มีกุศลน้อยเมื่อไหร่กุศลจะมากขึ้นหรืออกุศลนั้นก็เกิดบ่อยๆแต่ฟังเพื่อเข้าใจว่าแม้อกุศลก็ไม่ใช่เราและกุศลก็ไม่ใช่เรา แม้จะคิดก็ไม่ใช่เราค่ะทุกคนในที่นี้นะคะต่างคนต่างคิด คิดเหมือนกันหรือเปล่าคะ ไม่เหมือนทำไมรู้คะ ไปรู้ความคิดของคนอื่นหรือยังไงคะทำไมรู้ว่าคิดไม่เหมือนกัน